ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเสียหาย จากการประกอบกิจการโรงสีข้าว ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้มีคำสั่งให้หยุดประกอบกิจการ และดำเนินการเปรียบเทียบปรับมาหลายครั้งแล้ว แต่ยังมีการฝ่าฝืนกฎหมาย กรณีดังกล่าวจะถือว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ยละเลยต่อหน้าที่หรือไม่ และในกรณีที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไม่มีการสั่งพักใช้หรือเพิกถอนใบอนุญาต เนื่องจากตรวจสอบไม่พบการกระทำความผิดตามที่ได้รับหนังสือแจ้งจากกรมควบคุมมลพิษ จะถือเป็นการละเลยต่อหน้าที่เช่นเดียวกันหรือไม่ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมได้นำเอาแนวคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุด มาพูดคุยกันนะครับ เป็นกรณีประชาชนได้รับความเดือดร้อน จากโรงสีนะครับ แล้วก็การพิจารณาของเจ้าหน้าที่ล่าช้า โดยศาลวินิจฉัยในประเด็นตรงนี้นะครับว่า ในข้อเท็จจริงในประเด็นแรกเนี่ยไม่อาจถือได้ว่าหน่วยงานละเลยต่อหน้าที่นะครับ แต่การดำเนินการเนี่ยหากยังไม่บรรลุผลตามกฎหมาย หน่วยงานก็จะต้องดำเนินการโดยใช้มาตรการที่หนักขึ้นในลำดับถัดไป เพื่อระงับการฝ่าฝืนกฎหมาย ดังนั้นการที่ไม่ได้ดำเนินการตามมาตรการภายในเวลาอันสมควร จึงถือได้ว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดล่าช้าเกินสมควรนะครับ ส่วนกรณีที่กรมควบคุมมลพิษเคยได้ส่งหนังสือแจ้งว่ามีการประกอบกิจการที่ก่อให้เกิดเหตุเดือดร้อนและประกอบกิจการไม่ถูกต้องให้แก่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหลายครั้ง แต่กลับไม่มีการสั่งพักใช้หรือเพิกถอนใบอนุญาต เนื่องจากตรวจสอบแล้วไม่พบการประกอบกิจการดังกล่าว กรณีนี้ถือว่านายกองค์การบริหารส่วนตำบลละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เหตุเดือดร้อน รำคาญนะครับจากกิจการโรงสี เพราะเจ้าหน้าที่ละเลยล่าช้าเนี่ย ตาม รายละเอียดในประเด็นนี้นะครับ เขาก็ถือว่า อบต.เนี่ยละเลยนะครับละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ